เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนึงนะครับกับอ่านมังงะวันพีชตอนที่ 1027 นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็มีชื่อตอนว่าอันตรายเหนือจินตนาการแล้วก็ภาพหน้าปกตาม request จากทางบ้านนะครับโรเจอร์ก็แอบเอาสีนะครับไปวาดหน้าสิงโตแล้วก็วิ่งหนีอย่างสนุกสนานนะครับโดยในฉากเนี่ยเราเห็นบักกี้กับแชงคูดนะครับที่กำลังแอบอยู่บนยอดไม้เพราะว่ากลัวสิงโตนั่นเอง ก่อนที่เราจะเริ่มต้นฉากแรกก็จะมีการเล่าเรื่องก่อนนะครับโอเนียชิมะใต้แสงจันทร์เปิดตอนขึ้นมานะครับเราก็เห็นเนโกะมามุชิที่กำลังปิดตาของตัวเองจากแสงจันทร์นะครับพร้อมกับคืนสภาพปกติแล้วในตอนนี้และเราก็เห็นเพลอสเปโร่นะครับที่กำลังนอนหมดสติอยู่ต่อหน้าของเขาแครอทนะครับเมื่อเธอเห็นอย่างนี้เธอก็รีบวิ่งเข้ามากอดเนโกะมามุชินะครับพร้อมๆกับวันด้าที่เดินตามหลังมาด้วยนะครับหัวหน้าเนโกะมามุชิโอ้ระวังตัวด้วยล่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นซูลองเอามันเกิดอะไรขึ้นล่ะนี่จู่ๆพระจันทร์ก็โผล่มาเฉยเลย แล้วในตอนนี้นะครับเราก็เห็นเกาะโอเนชิมะแบบชัดๆแล้วนะครับที่อยู่บนท้องฟ้าทางด้านของยามาโตะกับโมโมโนสเกะนะครับเมื่อพวกเขาเงยหน้ามองฟ้าแล้วเคยอ่านในบันทึกว่าในยามที่โรเจอร์กับหนวดขาวปะทะกันท้องฟ้าก็แยกออกเป็นสองเสียง อันเนื่องมาจากแรงปะทะของลูฟี่กับไคโดนะครับรุนแรงขนาดทำให้เกาะสั่นไหวแล้วในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่ามีหินจำนวนมากนะครับถล่มลงมาด้านในปราสาทของเกาะโอเนชิมะเมื่อพวกลูกกระจอกนะครับเห็นอย่างนี้เฮ้ยแรงสะเทือนอะไรกันเนี่ยเวอร์ข้างบนเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วในตอนนี้นะครับตรงบริเวณศีรษะของยามาโตะก็มีเลือดไหลออกมานะครับ อัศนี8ทิศนึกว่าป้องกันได้สมบูรณ์แบบแล้วซะอีกแต่สุดท้ายก็กันได้ไม่หมด จากนั้นนะครับลูฟี่เขาบอกให้ยามาโตะไปช่วยโมโมโนสเกะนะครับที่ในตอนนี้เขายืนอยู่ตรงขอบเกาะโอเนียชิมะนะครับและไม่กล้าจะกระโดดลงไปเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีบินนั่นเองยามาโอะไปช่วยเจ้าคนปอดแหกนั่นที เมื่อโมโมโนสเกะนะครับเขาได้ยินอย่างนี้ ว่าใครปอดแหกนะเลิกยึกยักสักทีนะโมโมหุบปากไปเลยใจข้าน้อยก็รู้ดีอยู่หรอกว่าต้องทำไงแต่คนเรามันเปลี่ยนกันได้ง่ายๆอย่างนั้นสักที่ไหนและในตอนนี้นะครับยามาโตะเธอได้กระโดดขึ้นไปอยู่บนหัวของโมโมโนสเกะนะครับไม่ต้องห่วงนะโมโมโนสเกะคุงฉันจะคอยช่วยเธอเองขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่คุ้มกันเธอเลยเมื่อโมโมโนสเกะนะครับเขาได้ยินอย่างนี้ยามาโตะเมื่อไคโดเขาเห็นว่าทั้งสองนะครับกำลังจะหนีลงไปด้านล่างเฮ้ยยามาโตะโมโมโนสเกะคิดจะหนีไปไหนพร้อมกับพุ่งเข้าไปหาทั้งสองนะครับเพื่อที่จะกระบองหนามฟาดใส่โมโมโนสเกะนะครับเมื่อเขาเห็นอย่างนี้เขาก็เริ่มสติแตกเป็นอย่างมากเลยนะครับจากและโมโมโนสเกะนะครับเขาก็คิดอยู่ภายในใจคิเนมอนคิคุมอบพลังให้ข้าน้อยด้วยเถอะแล้วข้าน้อยสัญญา จากนั้นนะครับโมโมโนสเกะเขาก็นึกถึงคำพูดของคิเนมอนนะครับที่พวกเขาทั้งสองนะครับได้เจอกันในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะถูกไคโดโจมตีใส่นะครับพาท่านโมโมโนสเกะหนีไป และภาพได้ตัดกลับมาปัจจุบันนะครับยามาโตะเธอได้พูดกับโมโมโนสเกะไปนะครับเร็วเข้าโมโมโนสเกะคุง และในตอนนี้นะครับไคโดเขาได้ใช้กระบองหนามนะครับโจมตีเข้ามาแต่ยามาโตะนะครับเธอได้ใช้กระบองเหล็กของเธอสกัดกั้นการโจมตีนี้ของไคโดเอาไว้ได้นะครับและลูฟี่นะครับก็ได้ตามหลังของไคโดมาด้วยพร้อมกับเอาขาของเขานะครับลัดคอของไคโดเพื่อที่จะรั้งตัวของไคโดเอาไว้นะครับฮึบยามาโอะเมื่อยามาโตะนะครับเธอได้ยินอย่างนี้เธอก็ยิ้มออกมาฉันเข้าใจดีนะนายอยากสู้คนเดียวใช่ไหมล่ะเมื่อลูฟี่นะครับเขาได้ยินอย่างนี้เขาก็ยิ้มออกมาเช่นกัน และในตอนนี้นะครับโมโมโนสเกะเขาได้ร่วงลงมาจากขอบดาดฟ้าโอเนียชิมะแล้วนะครับพร้อมกับร้องโหยหวนด้วยความกลัวว้าตายแน่เมื่อยามาโตะนะครับเธอได้ยินอย่างนี้เธอได้พูดกับโมโมโนสเกะไป โมโมโนสเกะคุงคว้าท้องฟ้าเอาไว้สิคว้าเหรอมังกรน่ะไม่ได้บินหรอกหามังกรจะสร้างเมฆขึ้นมาคว้าเมฆเอาไว้หลังจากที่ได้ยินคำพูดของยามาโตะนะครับในตอนนี้โมโมโนสเกะก็สร้างเมฆขึ้นมาใกล้ๆกับกรงเล็บของเขานะครับและคว้าเอาไว้พร้อมกับพยุงตัวขึ้นมาได้แล้วนะครับในตอนนี้แล้วก็เหยียบย่างไปบนท้องฟ้านั่นแหละคือมังกร เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองทำได้แล้วนะครับบินได้แล้วยามาโตะนะครับเธอพูดต่อเมฆนั่นมีนามว่าเมฆเปลวอัคคี แล้วในตอนนี้นะครับมีหินถล่มลงมาจากดาดฟ้าของเกาะโอเนียชิมะนะครับเมื่อโมโมโนสเกะเขาเห็นอย่างนี้หือทางด้านของยามาโตะนะครับออกห่างจากเกาะเร็ว ในระหว่างที่โมโมโนสเกะนะครับกำลังถอยห่างออกจากเกาะยามาโตะนะครับเธอได้ใช้กระบองเหล็กของเธอทำลายหินที่ร่วงลงมาได้อย่างไม่ยากนักนะครับเมื่อทั้งสองนะครับถอยห่างออกจากเกาะได้แล้วในตอนนี้ยามาโตะเธอได้พูดออกมาหือเกาะเริ่มจะพังทลายลงมาแล้วโมโมโนสเกะนะครับเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้หา ยามาโตะเธอพูดต่อนะครับหรือว่าพลังของไคโดกำลังอ่อนลงเมฆเปลวอัคคีก็เลยขาดความเสถียรจนเริ่มพยุงหินใต้เกาะที่ปลีแตกไม่ไหว โมโมโนสเกะนะครับเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้ไอ้เกาะอันตรายแบบนี้ข้าน้อยไม่ปล่อยให้ลอยไปถึงนครหลวงบุปผาหรอกนะ ที่ข้าน้อยตัวโตขึ้นก็เพื่อจะหยุดเจ้าเกาะนี่นี่แหละเมื่อพูดจบนะครับโมโมโนสเกะเขาได้บินลงมาพื้นที่ด้านล่างของเกาะโอเนียชิมะนะครับพร้อมกับเอาศีรษะของมังกรนะครับกระแทกเข้าไปแต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับเมื่อยามาโตะนะครับเธออย่างนี้ไม่ไหวหรอกโมโมโนสเกะคุง หาแต่ไม่มีเวลาแล้วนะดูนั่นสินครหลวงอยู่ใกล้ขนาดนั้นแล้วแบบนี้คงเหลือเวลาไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำงั้นเธอก็สร้างเมฆเปลวอัคคีออกมาบ้างสิไคโดกำลังเคลื่อนเกาะนี้ด้วยเมฆที่มีรูปร่างเหมือนมังกรยักษ์นั่นทางเดียวที่จะผลักมันกลับไปได้ก็คือต้องสร้างเมฆเปลวอัคคีที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้นขึ้นมา อย่าพูดบ้าๆสิข้าน้อยไม่มีปัญญาสร้างของแบบนั้นหรอกนี่ก็เพิ่งจะบินได้เองนะขอรับอีกอย่างข้าน้อยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีพลังแบบเดียวกับไคโดหรือเปล่าเธอก็สร้างเมฆเปลวอัคคีได้แล้วไม่ใช่หรือไงต้องทำได้สิสถานการณ์ตอนนี้วิกฤตเกินกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้มากถึงไคโดจะบังคับเกาะให้ลงพื้นได้ตามแผนคนมากมายในนครหลวงก็ต้องล้มตายอยู่ดีแต่กรณีเลวร้ายสุดคือถ้าไคโดเกิดหมดแรงไปซะก่อนเมฆเปลวอัคคีก็จะหายไปทำให้โอเนียชิมะล่วงลงปะทะพื้นดินอย่างรุนแรงภายในโอเนียชิมะมีอาวุธเก็บมากมายจนเหลือเชื่อรวมถึงพวกดินปืนด้วยสรุปคือโอเนียชิมะนี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับระเบิดลูกยักษ์เลยยิ่งระยะกระชั้นชิดแบบนี้ถึงจะสั่งให้ผู้คนในนครหลวงบุพาอพยพก็คงไม่ทันการแน่ถ้าก่อล่วงลงพื้นทั้งฝ่ายเราและศัตรูก็จะตายกันหมดเมื่อพูดจบนะครับยามาโตะเธอนึกถึงภาพที่เกาะโอเนียชิมะนะครับล่วงลงถึงนครหลวงบุพาโมโมโนสเกะนะครับเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้หางั้นเราต้องรีบไปห้ามลูฟี่สิเมื่อได้ยินอย่างนี้นะครับยามาโตะเธอรู้สึกโมโหโมโมโนสเกะเป็นอย่างมากเลยนะครับพร้อมกับใช้กระบองเหล็กของเธอฟาดใส่หัวของโมโมโนสเกะนะครับเจ้าบ้าโอ๊ยชายคนนั้นยอมแบกรับทุกอย่างจนแค่จะยืนก็เต็มกลืนแล้วนะเธอยังจะเพิ่มภาระให้เขาอีกหรือไง ในระหว่างที่ยามาโตะกำลังพูดอยู่นะครับภาพไปตัดมาเห็นลูฟี่กับไคโดที่กำลังโจมตีเข้าใส่กันนะครับด้วยฮาคิราชันลูฟี่เป็นคนเดียวที่จะโค่นไคโดได้เราไม่ควรเอาเรื่องสถานการณ์นี้ไปบอกเขาที่เราควรทำคือหาทางหยุดภัยร้ายนี้ให้ได้โดยไม่ต้องให้ใครรู้ทั้งนั้นเมื่อยามาโตะเธอพูดจบนะครับในตอนนี้เดี๋ยวเราได้ตัดภาพมาเห็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับภายในงานเทศกาลเพลิงโดยในตอนนี้นะครับเหล่าผู้คนก็ยังคงสนุกคลึกครื้นไม่เปลี่ยนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่โดมหัวกะโหลกห้องแสดงดนตรีนะครับในตอนนี้เราก็เห็นว่าคิงเขาได้สร้างคมดาบสายลมจำนวนมากนะครับโจมตีโดนทั้งมิตรและศัตรู อาหลบเร็วท่านคิงเข้าหมดเดือดสุดๆแล้วและในตอนนี้นะครับเราก็เห็นด้วยว่าโซโลนะครับพยายามป้องกันท่านี้เอาไว้ด้วยดาบของเขานะครับแต่ด้วยความแรงของท่าการโจมตีนี้แรงขนาดทำให้โซโลนะครับกระเด็นทะลุกำแพงไปเลยและในตอนนี้นะครับเราก็เห็นด้วยว่าคิงนะครับเขาได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดนะครับร่างโดยรวมของเขานะครับก็เหมือนกับร่างมนุษย์แต่แขนทั้งสองข้างของเขานะครับกลายเป็นปีกของเทอราโนดอนและหัวนะครับมีลักษณะเหมือนเทอราโนดอนนั่นเองและภาพได้ตัดมาที่แฟรงกี้นะครับเมื่อเขาเห็นว่ามีอะไรบางอย่างนะครับกำลังพุ่งเข้ามาเขาด้วยความเร็วนะครับหืออะโอ และแฟรงกี้นะครับเขาก็สามารถรับตัวของโซโลที่กระเด็นมาไกลเอาไว้ได้นะครับโซโลนายเกิดอะไรขึ้นโซโลที่กำลังหอบไปแก๊กอยู่ในตอนนี้ครับเจ้านั่นแกล้งเป็นบ้าก็ตามคาดแหละนะแฟรงกี้ก็พูดต่อนะครับเกิดอะไรขึ้นที่เวทีกันแน่น่ะให้ฉันช่วยไหมไม่เป็นไรไม่จำเป็นหรอกและภาพได้ตัดกลับมาที่ห้องแสดงดนตรีครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่าควีนนะครับเขากำลังด่าคิงอยู่ในตอนนี้คิงแกนะแก เลิกโจมตีไม่เลือกหน้าสักทีสิวะมันบาดตูดฉันเลยเห็นไหมเนี่ยเมื่อคิงเขาได้ยินอย่างนี้นะครับถ้าเฉือนคอแกไปด้วยเลยก็คงดีแล้วเชียวหา เมื่อพวกลูกกระจอกของกลุ่มเจ้าดาร้อยสูนะครับเห็นคิงที่กำลังโกรธอยู่ในตอนนี้พวกเขาก็คุยกันนะครับว่าเจ้านักล่าโจรสลัดโซโลมันดันไปฟันโดนหน้ากากคุณคิงเข้า เขาจะโกรธก็ไม่แปลกหรอกเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครได้เห็นหน้าจริงของคุณคิงเลยนี่นะในระหว่างที่พวกลูกกระจอกของกลุ่มจราร้อยสูนะครับกำลังคุยอยู่นั้นในตอนนี้นะครับคิงเขาได้เข้ามาหาตัวของโซโลนะครับเมื่อโซโลเขาเห็นอย่างนี้นะครับโทษทีนะแฟรงกี้ช่วยถอยไปห่างที่ได้เลยพยายามเข้าล่าจากนั้นนะครับคิงเขาได้บินเข้าไปหาตัวของโซโลด้วยความเร็วมากๆเลยนะครับด้วยท่าคันศรจักรพรรดิสีชาดทางด้านของโซโลนะครับเขาได้โจมตีสวนกลับด้วยท่าวิชาสามดาบดาบล่าโคตรพยัคฆ์ผลปรากฏว่าโซโลนะครับเขาได้ฟันเข้าไปที่หนามข้างๆหน้ากากด้านซ้ายของคิงทิ้งนะครับแต่การโจมตีของคิงนะครับก็แรงขนาดจนทำให้โซโลนะครับกระเด็นออกไปอีกครั้งและครานี้นะครับกระเด็นออกนอกปราสาทโอเนอาชิมะไปเลยนะครับพร้อมกับกลากเลือดออกมาในขณะที่โซโลนะครับยังกระเด็นลอยตัวอยู่กลางอากาศคิงเขายังไม่ยอมหยุดนะครับเขากำลังพุ่งเข้าไปโจมตีตัวโซโลซ้ำโซโลเมื่อเขาเห็นอย่างนี้นะครับเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับหาเฮ้ยเดี๋ยวเซ่เมื่อสิ้นเสียงของโซโลนะครับคิงเขาได้พุ่งเข้าไปโจมตีโซโลซ้ำทำให้โซโลนะครับกระเด็นออกนอกเกาะโอเนชิมะไปเลยนะครับในขณะที่โซโลกำลังจะร่วงลงจากเกาะนะครับจะร่วงแล้วแต่เขาก็ได้ใช้ท่าวิชาดาบคู่หอกเบิกนภาทำให้ตัวของเขานะครับพุ่งกลับเข้ามายังเกาะโอเนชิมะได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อมาถึงที่แล้วนะครับเขาได้พูดกับคิงไปว่าเกือบไปแล้วอย่างน้อยก็ให้ฉันได้ตายด้วยดาบเซ่ไม่งั้นฉันไม่ยกโทษให้แกแน่เมื่อคิงเขาได้ยินอย่างนี้นะครับฉันก็ไม่คิดจะยกโทษให้แกเหมือนกันนั่นแหละแล้วในตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นชัดๆแล้วว่าหน้ากากของคิงตรงบริเวณด้านซ้ายบนนะครับโดนโซโลฟันทิ้งไปนะครับทำให้เราได้เห็นหน้าของเขาช่วงบนเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าคิงมีผมสีอ่อนนะครับหวีเรียบไปทางด้านหลังมีผิวสีเข้มเล็กน้อยและจะมีสัญลักษณ์หรือรอยสักอะไรบางอย่างอยู่เหนือตรงบริเวณตาซ้ายของเขานะครับจากนั้นก็ได้มีการเล่าเรื่องทิ้งท้ายใบหน้าที่แท้จริงนั่นคือและมังงะวันพีชตอนที่ 1027 นะครับก็ได้ตัดจบลงไปในฉากนี้ ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1027 ในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสนุกสุดมันมาอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เกาะเนชิมะใกล้แบบใกล้เต็มทีแล้วนะครับในตอนนี้ที่จะล่วงลงถึงนครบุพา และได้ยิ่งการต่อสู้ของโซโลกับคิงนะครับคู่นี้เดือดไปอย่างมากเลยนะครับพร้อมกับทิ้งปมปริศนาให้แฟนๆวันพีชนะครับได้ไปคิดตามกันต่อว่าหน้าตาของชายที่มาจากเผ่าลูนาเรียคนนี้นะครับจะออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่าในตอนนี้นะครับโซโลก็ได้ใช้ดาบของเขานะครับฟันเข้าไปที่หน้ากากบริเวณด้านซ้ายบนของคิงทิ้งไปนะครับทำให้เราได้เห็นหน้าช่วงบนของคิงเล็กน้อยนะครับสถานการณ์บนเกาะโอเนชิมะนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับในสัปดาห์หน้าเพราะว่าในสัปดาห์หน้านะครับมังงะวันพีชไม่ได้งดนะครับ ครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดๆนี้นะครับแล้วถ้าเกิดผมมีผู้หลุดผู้ผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและผมก็ต้องขอรบกวนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับสิ่งนี้เลยครับจะทำให้ทุกท่านมาเจอกันกับผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ